I'm just turning on his, he's videoing himself having dinner. Okay. Um,
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีวันนี้วันหยุดนะพี่น้องวันหยุด
it's video time.
ก็วันหยุดก็
Um,
เอ่อพอดี เพื่อนเขาอยาก
Um, yeah, so okay, once more.
กินไอ้น้ำยาป่า
Um,
ก็เลยกะ ลินก็เลย
re- remind me when it gets closer to the date.
มาทำน้ำยาป่าไว้รอเพื่อนแล้วทีนี้ เพื่อนก็ยังไม่มาหรอกนะ
Um, just send me a text or something.
ฮะแต่จะกินก่อนพี่น้อง
Um, and if I can get
<laughs> จะกินก่อนทำเสร็จแล้วก็ รู้สึกอยากนะพี่น้อง
Maida, because she still lives next door,
ก็ผักมาเป็นสวนแล้ว
um, I spend trying her to
ผักปลูกเองนะฮะ มี
bring him home.
อะไรนะผัก
I don't know why.
อะไรนะ ผักแพรวนะฮะผักผักไผ่ ทางเหนือนะฮะแล้วก็มีใบ
Um, I mean, she's working with him now, um, and
ใบแมงลักนะฮะอันนี้ของคู่กันเลยขนมจีนใบ
comes home by himself. I don't know why.
แมงลักเนาะแล้วก็
I would have thought she would have just brought him to the
สะระแหน่ ถั่วงอก
from some
ไอ้กะหล่ำแตงก
I don't know.
วาแล้วก็ผักกาด
So anyway, um, yeah,
ดองนะฮะ
if I,
มากินกัน
if I can arrange something,
เลยพี่น้องกลินไม่ค่อยได้ทำคลิปลงเท่า
oh, that's all right.
ไหร่เพราะว่าแบบว่าตัวเองก็
Got a film it. Uh, I hate it.
ไม่ค่อยมีเวลาพี่น้องมัน
So, um,
มันวันหยุดแล้วบางครั้ง เราก็มีธุระไปที่
all right. Look, um, did you get the, the email from and
อื่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยจะ ได้ทำคลิปลงเท่าไหร่ เออเดี๋ยวพี่น้องก็จะหายไปไหนกัน
text from Lorette about uh, meetings cancelled?
<laughs> หายไปจากหน้าจอ
Uh,
ก็เลย มา
tomorrow's cancelled, Tuesday's cancelled.
ทำขนมจีนก็ไม่ได้เสนอวิธีทำนะเพราะว่ากลินเคยทำ
Um, which, which is fine.
ลงหลายคลิปแล้ว
I don't know, it's just how it is.
อืม
Um, and I just hope that all goes well for them on Tuesday.
พอดีวันนี้เพื่อนเขาอยากเขาโทรมาบอกว่าทำขนมยาขนมจีนไว้รอหน่อย
I like girls. Um, it'll be nice for them.
ก็เลยทำ
So um, I guess the next meeting will be the um,
อืม อร่อย
oh, there's one on the twenty-fourth, isn't it? twenty-fourth of March. The um, um, what do they call it? Meeting to suss out what we're going to do or something.
เอ่ ออากาศข้าง นอกก็ตอนนี้กำลังกี่โมง จะ หกโมงยังมีแดดอยู่พี่น้องแต่อากาศปีนี้ไม่หนาวพี่น้องเอ๋ยเออมันไม่ร้อนไม่ใช่มันปกติมันเป็นหน้าร้อนแต่มันกลับกลายมาเป็นฤดูฝนแทน
No, that's fine. Yeah. Yeah. Okay. All right.
มันเป็นแบบ ฝนลงมาแล้วก็อากาศก็เย็นๆอะไรพี่น้องไม่ค่อยไม่ค่อยนะไม่ค่อยร้อนเหมือนทุกปีทุกปีประมาณ
Okay. Yeah, sure. Um,
สี่สิบองศานะพี่น้องสี่สิบ องศา
oh, that's all right. All right. Okay, mate. Well, look, all the best and hope they can sort your health out for you.
อากาศก็จะประมาณ สี่สิบองศา
It's fun when you go through that shit.
ยังยังยังไม่ยังไม่นั่นเลยก็คือสามสิบเจ็ดองศา
Yeah. So, all right, take care and catch up with you soon.
รู้สึกว่ามันจะ อะไรมันก็ เปลี่ยนไปหมดน้องเหรอ
All right, uh, and I'll just confirm you when we get closer to next Wednesday that we'll, we'll be there around one.
อากาศปีนี้ ก็ นี่ก็ มีนาเข้ามา แล้ว
I'll send you a text so you know that,
ก็จะเข้าฤดูหนาวอี กรอบหนึ่งสรุปแล้วปีนี้ไม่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 
that we're on track. Okay. Stay well.
ไม่ร้อน
All right, mate. Take care. Bye.
ผักไทยที่ปลูกไว้ก็ ก็ได้ผล ก็ถือว่าได้ผลเพราะว่ามันมันมันก็คือหน้าร้อนนะพี่น้องมันก็ยังมีแดดมีอะไรอย่างเงี้ยก็ แสดงว่าไอ้ ผักผักไทยนะมันก็ชอบอากาศร้อนๆหน่อยเนาะแต่ถ้าทางทางแถวทางควีนแลนด์ทางอะไรทางนู้นอ่ะเขาเขาปลูกได้ตลอด ฤดูเลยเพราะว่าอากาศเขาเหมือนเมืองไทย แต่ทางทางทางกลินอยู่ทางนิวเซาท์เวลส์เนี่ยมันมันค่อนข้างจะประมาณว่าอากาศถ้าถ้าถ้าหน้าหนาวก็คือหนาวเลยอะไรเงี้ยเจ็ดองศาห้าองศาสามองศาอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ถึงขนาดมีหิมะนะแต่ว่ามันก็ถือว่าหนาวอ่ะผักมันก็ตายเรียนอยากนั้นเนี่ยก็เรียนเลยกินก่อนเดี๋ยวเพื่อนมาก็กินอีกรอบ Want you to eat my spicy noodle? My F C they meet you come to say hello with them.
No, thank you. What?
<laughs>
What about, um, I, th- I thought May was going to come and eat with you.
Hey, they've been coming, they've been coming, but I, I have to make video first because I'm hungry. <laughs> She she have customer appointment on five o'clock, so allow six forty she will come here.
Yep.
พอดีเพื่อนลูกค้านัดอยากกินขนมจีนก็อยากกินแต่ลูกค้านัด
สวัสดีครับ
<laughs>
<laughs>
อืมอืม What you want to eat tonight?
Um, garlic prawns with rice will do.
Uh, garlic prawn with like
Yeah.
uh, how I, I have to I have to cooking like a garlic prawn for you. So
Curry prawn. Okay.
mm, okay, when I'm finished here, I will cook for you.
Yeah, yeah. I won't go starve to death.
Yeah. Mm. You not want to try the spicy for the noodle?
No, no, I'm fine.
Why?
Bye. <laughs>
<laughs>
Don't like it too spicy.
Mm. Mm. Mm.
Alloy?
Yeah.
That's good. Okay, enjoy your meal.
Mm.
Bye.
อืมลุงแกจะกินกุ้งกระเทียมกับข้าวเพราะแกกินพวกเผ็ดๆงี้ไม่เป็นกับเราอืมถั่วงอกอะสวยมากเลยถั่วงอกนี่ไม่ได้ปลูกเองพี่น้องไปซื้อเข้ามาใส่สารอะไรหรือเปล่าทั้งกรอบทั้งอวบ <laughs> ช่างมันเถอะเนยกินบ่อยอืมปกติบ้านเราเขาน้ำยาเขาใส่ตีนไก่แต่กลินขี้เกียจไปร้านเอเอเชียมันถึงจะมีขายกลินก็เลยใช้ปีกไก่ใช้ปีกไก่แทนก็อร่อยเหมือนกันปีกไก่ก็ได้แงะพี่น้อง ผักไผ่ผักแพรวอะสวยมาก กับไอเนี้ย ไอ มิ้นท์อะอะไรนะ เออ เขาเรียกอะไรอะวะลืมชื่อ เออ โอ้ยคิดไม่ออก <laughs> คิดไม่ออกเดี๋ยวก่อนคิดก่อน อะไรนะ พี่น้องเป็นไหมอยู่ๆก็คิดไม่ออกเอาดื้อๆเนี่ย มิ้นท์น่ะเขาเขาเรียกอะไรอ่ะ บ้านเราอะ ภาษาเหนือเรียกหอมด่วนแต่ภาษาไทยกลางเราเรียกอะไรอ่ะ ลืมชื่อแล้วลืมชื่อแล้วพี่น้องเหย ใครนึกชื่อออก <laughs> พิมพ์ใต้คอมเมนต์ให้กลินหน่อย มิ้นท์น่ะ
Mint.
I yeah I don't know is what its name is Thailand I forget <laughs>
<laughs> That no, looks nice there.
นะ
Mm.
Good smell.
Mm, lovely.
You can eat with the garlic one
Yeah.
that herb yeah.
Correct.
อืม เผ็ดมากเลยพี่น้อง ลินใส่อยู่พริกเยอะมากรอบเนี้ยเพราะว่าเพื่อนบอกว่าคอมเมนต์เอ้ยเพื่อนเขา request มาบอกว่า ขอเผ็ดๆนะรอบนี้ อ๋อสาระแหน่ โอ้ยกินแล้วกินอีก เฮ้ย ผักสาระแหน่สวยมากพี่น้อง ออก กินไม่ทันหรอก เวลามันสวยมากๆมันแก่แล้วเราก็ตัดทิ้งเลย มันก็ออกใหม่ แล้วสาระแหน่ปลูกที่นี่นะ หน้าหนาวมันก็ขึ้นนะพี่น้อง หน้าหนาวก็ไม่ตาย แต่ก็จะไม่ค่อยสวยเหมือนหน้าร้อนเท่านั้นเอง แต่ถ้าเป็นพวกผักไผ่ผักไอ้ผักแพรวเนี่ยนะฮะ หรือว่าใบแมงลักเนี่ยตายหมด ก็คือเก็บเม็ดมันไว้ก็เพาะใหม่ หรือไม่ก็ไปซื้อก้าที่เขาเพาะขายมา กินไม่ทั่วไม่ถึง ผักเยอะจัด อืม ก็เลยกินก่อนเพื่อน ถ้าเพื่อนมา นางมาสามสี่คนลูกของนางด้วย ไม่เป็นตากินแบบนี้หรอกไม่เป็นตาถ่ายรูปเอ้ยถ่ายวิดีโอคุยกับพี่น้องหรอก เมาส์กระจาย คน คนเหนือเจอกัน
Patrick Rafter. Now, you wouldn't exist at all if it weren't for tennis. Is that right?
That's right, because my parents met on the tennis court.
And does that mean tennis was like in you from your existence from your upbringing?
Yes. Yeah, I played it too. It's sort of in my D N A.
Yeah. Have you ever encountered Patrick Rafter in
Yes, I, I met him at it when he was practicing for the Davis Cup. Lovely off the court, and the Australian Open many times. You know, that's why he's so popular. He's just a nice guy.
All right. Are you ready?
Yes.
Your time starts now. Also the birthplace of golf
อร่อย
อร่อยพัก
Yeah.
Town in Queensland is Mount Rafter born?
Mount Isa.
Correct. Rafter rose to the tennis world number one singles ranking in nineteen eighty-nine, the first Australian man to do so since which other player?
ไหน Too spicy.
What seed was Rafter given for the nineteen ninety-seven U S Open to complete the Red Dynasty to win his first Grand Slam thirteen. At which of the four Grand Slam tennis tournaments did
ถามว่ากาลินกินเผ็ดเก่งไหมก็ไม่เก่งเท่ากับคนอื่นนะพี่น้อง แต่ก็กินได้
Compatriot Mark Philippoussis to win the nineteen ninety-eight U S Open final, how many unforced errors did Rafter make in the match?
twenty-one.
Five. Appointed captain of Australia's Davis Cup team in two thousand ten, Rafter had previously been on the team as a player for how many consecutive years?
Five.
กลินก็จะขอตัว
In nineteen ninety-eight
จบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะพี่น้องแวะมาทักทายกันกลินนั่งกินต่อแล้วเพื่อนมาก็จะกินอีกรอบหนึ่ง <laughs> อืม แล้วก็จะไปทำกุ้งกระเทียมให้ลุงด้วย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กลินด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย
After giving a large portion of his U S Open winnings to a hospital foundation, Rafter was awarded the A T P Humanitarian Award, named after which ex-player?